อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาสักเท่าไหร่ดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่ง ซ้าย ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้นะเราเจาะแบบเป็นกลมๆนะเราไม่ได้ปาดแบบขาดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีด้วยนะครับก็พบกับผม อีกเช่นเคยนะครับ ART KUNYUNG นะครับวันนี้นะครับจะมา ทำการนะครับโหลดหน้าเวฟ100ของผมนะ ก็ หลังเนี่ยมันต่ำมาแหละแต่ว่าหน้ามันยังเขาเรียกอะไรมันไม่ balance ยังเป็นเหมือนหน้ามันยังลอยลอยอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวจะมาทำการโหลด โหลดแบบปาดบังโคลนนะครับเพื่อนๆนี่ โหลดแบบปาดบังโคลนนะก็ในส่วนของวิธีการปาดนะเดี๋ยวคงต้อง ตั้งกล้องเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้อีกเช่นเคยนะครับก็คือไม่มีทีมงานนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะปาดตรงนี้นะ ปาดตรงนี้แล้วก็โหลดลงไปก็น่าจะ นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ มาอุปกรณ์เราก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนจะมีสว่านนี่ สว่านเจาะ ปูนเจาะผนังอะไรประมาณนี้เจาะลงเจาะเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หัว reamer นะอันนี้เอาไว้ เขาเรียกว่าแต่งโค้งแต่งอะไรนะครับเพื่อนๆนี่ต้องมีนะตัวนี้สำคัญเลย แล้วก็ในส่วนของวิธีการนะครับเพื่อน วิธีการแบบบ้านๆเลยนะเดี๋ยวผมจะใช้หมึก ทำการ mark จุดที่ผมจะ ทำการปาดนะครับก็เราจะเริ่ม เขาเรียกอะไรปาด ชิ้นเล็กๆไปก่อนนะครับเพื่อนอย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งไปแบบจ้วงไปทีเดียวเลยนะครับเพื่อนก็คือเราจะ เจาะ ใช้สว่านใช้ดอกเจาะ mark แล้วก็เจาะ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 ไปก่อนแล้วก็จะใช้ตัวดอก reamer เนี่ยแต่งโค้งแต่งอะไรเอานะครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวจะทำการ mark ก่อน
A few moments later.
นะครับก็จะเจาะไล่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม mark แล้วก็เจาะ เริ่มตั้งแต่ เจาะนิดๆเจาะทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง แต่งเอาเพราะว่าถ้าเจาะเยอะไปแล้วมันจะเสียแล้วเสียเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ผมใช้ตัว หัว reamer นะจะเป็นหัวกระดาษทรายนะครับขัดนี่เป็นไง ก็จะ แต่งให้เป็นกลมๆก็อาจจะ ขี้เหร่ไปหน่อยหนึ่งนะเพื่อนทำเองนะครับมือใหม่นะไม่ใช่ช่างด้วยลองหัดทำดูนะ ก็ หากเพื่อนๆอยากจะลองทำก็ลองไปทำกันได้นะครับลองทำแบบตามวิธีผมเนี่ยสว่านตัวเดียวแล้วก็พวก หัวสว่านแล้วก็หัว reamer นะครับส่วนไอตัวหัวตัวเนี้ยผมก็ซื้อมาชุดละ35 บาทนะก็ ไม่ถือว่าแพงนะครับก็ลองทำดูก็เดี๋ยวเอาโช้คโผล่มาสัก ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดนะเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันสองข้างนะครับเพื่อนๆ
A few moments later.
อ่ะโอเคเพื่อนหลังจากเจาะข้างขวาเสร็จนะครับผมก็มาเจาะข้างซ้ายนะแต่จะสังเกตข้างซ้ายนะมันจะสวยกว่าข้างขวานะครับเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นครั้งที่2ของผมนะ <laughs> เห็นไหม โอ้โหครั้งแรก อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างนี้นะข้างนี้ กลมๆมนๆน่าจะพอดีกับ โช้คขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนอ่ะแล้วก็มาดูข้างขวานะที่เป็นรูแรกที่ผมเจาะนะ สังเกตนะเพื่อนโอ้โหอันนี้อย่างใหญ่เลยนะ ก็ยังว่าแหละครั้งแรกต้องมีลองผิดลองถูกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไอ้ฝั่งซ้ายที่ผมทำนะเพื่อน
Okay.
ผมไม่ได้นำร่องด้วยสว่านนะก็คือผมใช้ไอ้หัวเนี่ยนะหัวเนี่ยก็คือจี้ลงไปเลยนะเพื่อนจี้ลงไปกับ บังโคลนนี่แหละแล้วก็เป็นรูเลยนะ ก็คือเจาะให้เป็นรูโดยใช้หัวแค่หัว reamer นะเพื่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวจะทำการโหลดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอากี่นิ้วกี่เซนดีนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาสักเท่าไหร่ดีนะครับอ่ะ ปั๊บ ตรงยัง ประมาณ40มิลหรือ4เซนนะ ถ้าเป็นนิ้วไม่แน่ใจนะว่ากี่นิ้วก็ น่าจะประมาณนิ้วหน่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับการโหลดนะ แต่ว่าไม้บรรทัดมันไม่ได้บอกเป็นนิ้วนะครับก็เป็นเอาเป็นว่าโหลด4เซนนะก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะทะลุบังโคลนออกไปเท่าไหร่นะครับ
A few moments later.
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ โหลดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูผลงานการเจาะ แฟริ่งครั้งแรกนะโอ้โหดูดิ พุน <laughs> เจาะซะพุนเลยนะครับเพื่อนอ่ะแต่ก็ถือว่า จะมองไงอ่ะมองถ้ามองให้เป็นมือใหม่ก็ถือว่าพอใช้ได้ นี่แก็ประหว่างแกนโช้คกับ ตัวบังโคลนที่เราเจาะนี่ก็ถือว่า ฝั่งนี้มันเยอะไปหน่อย <laughs> ฝั่งนี้มันพอดีเนี่ยถ้าได้เท่าฝั่งนี้นะโอเคเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูฝั่ง ซ้าย ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้นะเราเจาะแบบเป็นกลมๆนะเราไม่ได้ปาดแบบขาดนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะสำหรับมือใหม่เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆว่าผ่านไหมคอมเมนต์มาได้นะครับโอเคก็เดี๋ยว ผมจะ ประกอบเสร็จแล้วไปจอด แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะว่ามันจะ ทรงมันจะเป็นไงมันจะเตี้ยไหมอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆโอเคก็เดี๋ยวตัดไปดูตอนประกอบเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะแล้วก็ประกอบแฟริ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า สมส่วนหรือยัง <laughs> ว่าทรงมันได้ยังนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูแกนที่มันโผล่มานะครับประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะ ถ้ามองจากตรงนี้ถือว่าเนียนอยู่นะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้ยอตัวเองมานะแต่ว่าเนียนไว้ก่อน โอเค นี่ เป็นไงพอใช้ได้ไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูทรงโดยรอบนะครับ ก็จะประมาณ เท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันหากเพื่อนๆท่านใดอยากจะโหลดเองที่บ้านนะครับก็ขอแค่มีสว่าน1ตัวก็สามารถโหลดได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอเค ก็สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาแนะนำก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัว ก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ